คะโอ้ยังทุเรียนจันทร์ยังมีอยู่นะทุกคน โลละร้อยสี่สิบ
นี่ทุเรียนอะไรคะ
อันนี้อันนี้ของจันทบุรีคุณอันนู้นของใต้
นี่เป็นชุมพร
อันนั้นชุมพรอันนี้จันทบุรี
จันยังเหลืออีกเหรอ
จันทร์ยังเหลืออยู่โอ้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  จะจับก็ไม่
จะมีลูกนี้กับลูกนี้
ที่กินได้ใช่ไหมสุกแบบไหนคะสุกนิ่ม
ไม่มี
อ๋อ
ได้อะไรมา กระดาษเดียวมาจ้า
ถ่ายคลิปอยู่
หมดตัวแล้ว ร้อยสามสิบ
ได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วนู่น คนจ่ายอยู่นู่น ซื้อทุเรียนกันค่ะทุกคน ใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วอันนี้ทุเรียนใต้หรือว่าที่ไหนคะ
นี่เป็นของจันทร์ค่ะนี่ของใต้
อ๋อยังของจันทร์ยังมีหลงเหลืออยู่ใช่ไหม
มีแบบน้อย
อ๋อไม่เยอะใช่ป่ะคะโอ้ยังทุเรียนจันทร์ยังมีอยู่นะทุกคน โลละร้อยสี่สิบ
นี่ทุเรียนอะไรคะ
อันนี้อันนี้ของจันทบุรีคุณอันนู้นของใต้
นี่เป็นชุมพร
อันนั้นชุมพรอันนี้จันทบุรี
จันยังเหลืออีกเหรอ
จันทร์ยังเหลืออยู่โอ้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  จะจับก็ไม่
จะมีลูกนี้กับลูกนี้
ที่กินได้ใช่ไหมสุกแบบไหนคะสุกนิ่ม
ไม่มี
อ๋อ โอ้
ลูก
ต้องให้ต้องให้คุณลุงเลือกคุณลุงเลือกเป็น อ๋อได้แค่สองลูกที่เหลือยังไม่สุกหมดเลยใช่ไหม อ๋อ ลูกเล็กก็ได้นะคุณหรือลูกไหนก็ได้แล้วแต่คุณ ลองกรีดดูก่อนก็ได้เนาะ สุกไม่ทันคนกินนะ <laughs> พอเลือกเนื้อให้เลยนะเขาเลือกไม่เป็นหรอ
เช็คดูเช็คดู
<laughs>
เช็คดูว่านิ่มไหม
อืม จริงเหรอ
ได้
อืม
ที่เรากระดาษ
กระดาษทิชชู่จิ้มโอเค ก็ได้อยู่นะ ออกนิ่มนิดนึงแต่ก็ได้อยู่
ที่เราจับ
อ่ะพ่อพ่อจิ้มให้หน่อยก็
แค่แค่เธอก็รู้แล้ว
โอเคเนาะ
มันหลวมๆเนาะ ยังไงดี
โล
ได้ไหมคะ สามโลกว่า สี่ร้อยค่ะสามโล
ค่ะ สามโลกว่าทุกคน ทั้งร้านสุกอยู่สองลูกที่เหลือยังไม่สุกเลยค่ะอ๋ออันนี้เขาก็จะแบบว่า พร้อม แกะใส่ถาดเอาไว้แบบพร้อมกินก็มีนะคะทุกคน ที่แกะไว้นี่น่าจะเป็นทุเรียนใต้นะคะ แกะพร้อมกินน่ะร้อยหนึ่งก็กินได้แล้วนะคะทุกคน อันนี้สละนะคะ ทุกคนสละสุมาลี แกะพร้อมกินสละกล่องเท่าไหร่คะ ห้าสิบ โอ้ ไม่แพงเลยทุกคน แกะพร้อมกินกล่องละห้าสิบ เป็นโลก็โลละห้าสิบ เต็มเลยค่ะ ในนี้มีแต่ลูกสวยๆนะคุณ แต่ว่ายังไม่สุกเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยลูกนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ลูกเนี้ยเปลือกบางด้วยนะ แต่ว่ายังไม่สุก ถ่ายหน่อย เนื้อเหลืองดีจังเลย แต่ถ้าเป็นของจันทบุรีเนื้อเขาจะประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูมืออาชีพปอกทุเรียนนะคะทุกคน <laughs> ถ้าเราก็คือต้องเละก่อนอะไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องอะไรแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบมันต้องมือเบาๆจริงๆเนาะ
ได้อะไรมา จ้า
ถ่ายคลิปอยู่
หกตัวแล้ว ร้อยสามสิบแล้วค่ะ
เรียบร้อย ได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้ว นู่น คนจ่ายอยู่นู่น นู่น ร้าน ร้านนี้อยู่ที่ข้างๆบิ๊กซีบ้านบึงนะคะทุกคน ขายทุเรียนขาย สละนะคะ ทุเรียนลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โชคดีมาเจอตรงนี้ได้ได้ทุเรียนอ่าจันทบุรีไปกินนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ